เรื่องนี้เรื่องสำคัญมากผมถือว่าเป็นนโยบายที่ใจจืดใจดำใจร้ายของฝ่ายการเมืองเพราะว่าด้วยสามัญสำนึกผมถามอาจารย์ถ้าปกติแล้วเนี่ยมีเงินช่วยเหลืออาจารย์เดือนละปีละ
เออ เออฮะ
หนึ่งพัน บาท
ปีละหนึ่งพัน
อ่าต่อไร่ครับสมมติอาจารย์เป็นชาวนานะ
อืม อืม
แต่เขาบอกเขาไม่ให้เงิน หนึ่งพัน อ่ะเขาให้เป็นของให้เป็นปุ๋ยอาจารย์จะเอาอะไรคือ
ผมเอาเงิน
ทุกคนเอาเงินเพราะเงินมันคล่องตัวกว่า
เออ เพราะอย่างน้อยเดี๋ยวผมรู้สึกว่าได้ได้เงินมา
เงินอาจารย์ไปซื้อปุ๋ยได้อาจารย์ไปจ่ายค่าเก็บเกี่ยว
ไปเอาไปเอาไปใช้อย่างอื่นได้
ทำอย่างอื่นได้เอาไปหมุนได้แต่อันนี้คุณคุณมาจ่ายเป็นปุ๋ยแค่ไม่พอ
อ่า อ่า คือบังคับเลยว่าต้องเป็นปุ๋ย
บังคับจ่ายแค่ครึ่งเดียวเดียวนะมันมันมันสามเด้งนะหนึ่งแทนที่จะได้เงินกลับไปได้ของนี่คนก็ไม่เอาแล้วนะสองได้ของมูลค่าลดลงจาก
อ่า
หนึ่งพัน บาทเหลือแค่ห้าร้อยบาท
อ๋อแทนที่จะของเดิมแค่ได้พันหนึ่ง
อ่าไปเป็นช่วยปุ๋ยมาห้าร้อยแต่จุดที่เลวร้ายคือห้าร้อยนี้ถ้าคุณไม่จ่ายห้าร้อยคุณไม่ได้เลยนะต้องบังคับชาวนาจ่ายครึ่งหนึ่งนะ
กลับได้แค่ห้าร้อย อ่า เอา อืม
อาจารย์นึกออกไหมว่ามันเป็นความความโหดร้ายสามเด้ง
อือฮะ
นอกจากว่าสมมติว่าอาจารย์เคยได้ หนึ่งพัน บาทเขาบอกไม่ให้ละจะให้เป็นของ หนึ่งพัน บาทอันนี้ก็แย่แล้วนะคนไม่เอาแล้วนะ
อืมอืม
เด้งที่สองคือให้แค่ครึ่งเดียวนะ
อืม
เด้งที่สามอาจารย์จะจ่ายอีกครึ่งนึงเลยนะถ้าไม่จ่ายครึ่งนึงอาจารย์ก็ไม่ได้นะ
อ่า
มันกลายเป็นว่าคุณเอาทรัพยากรดูดซับทรัพยากรของชาวนาไปรวมที่ในทุนของรัฐบาล
คือคือ
ในทุนปุ๋ย
เออคือเจ้าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่ค้าปุ๋ยอะถูกไหมเออ
ในทุน ถูกต้อง แล้วอาจารย์มันจะมีผลกระทบต่อต่อระบบของการเกษตรทั้งหมดเลยนะชาวนาแย่แน่นอนตอนนี้คุณต้องดูดซับเงินจากชาวนาไปรวมที่บริษัทปุ๋ยนะเฮ้ยอย่างนี้ประเทศมันจะเกิดผลกระทบที่แรงแล้วผมถือว่าเอาแค่ชาวนาต้องจ่ายเงินแค่นี้ก็หนักแล้วนะ
อืม
แล้วก็ด้วยสามัญสำนึกผมถามประชาชนเชื่อไหมว่าโครงการนี้จะซื่อสัตย์สุจริต
อืม
คิดว่ารัฐมาทำโครงการใหญ่ๆมีเปอร์เซ็นต์ไหม
อืมอืม
อาจารย์ก็คิดได้
อืมอืม
ทุกคนก็มีความคิดและตั้งคำถามเฮ้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม อืมอืม
มันแรงจูงใจที่มันคิดอย่างนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่เราจะสงสัยก่อนเอ๊ะทำไมต้องไปบังคับเพราะการบังคับเนี่ยมันทำให้เกิดผู้มีส่วนได้และส่วนเสีย
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมฮะอ่าโดยโดยธรรมชาติของกลไกแบบนี้เอง
ครับ
คือส่วนใหญ่มันจะถ้าเป็นระบบแบบว่าเอาเปิดมาประมูลคือประมูลมันก็มีปัญหาเรื่องหุ้นเรื่องหุ้นอะไรก็ค่อยว่ากันไปแต่ว่าระบบมันนั่นกว่านะฮะใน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 แง่ของตัวเลือกที่ที่คนที่ได้รับเขามีสิทธิ์จะไปเลือกทำอย่างอื่น
ใช่ คือ จุดที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอินมากนะอาจารย์นอกจากบังคับชาวนาต้องจ่ายเท่ากับดูดเงินชาวนาแล้วนะเนื่องจากโครงการนี้มูลค่ามันประมาณ
อืม
ห้าถึงหกหมื่นล้านบาทนะที่ผมกล้าพูดตัวเลขนี้เนื่องจากว่ารัฐตั้งงบไปปัดเศษกลมๆคือประมาณ สามหมื่น ล้าน
อืม
ชาวนาจ่ายครึ่งหนึ่งก็เกือบ สามหมื่น ล้านเหมือนกัน
อืม
ก็เบ็ดเสร็จก็คือ ห้าถึงหกหมื่น ล้านบาทเพื่อบางคนที่ไม่มีเงินจ่าย
อืม อืม
สิ่งที่ตามมาจะเกิดการทุจริตเยอะอย่างน้อยการสวมสิทธิ์เกิดขึ้นมีเพราะคนไหนไม่มีเงินจ่ายต้องขายสิทธิ์ตัวเอง
อืม อืม อืม
สวมสิทธิ์เกิดขึ้น
อืม
คือเราพูดในเชิงหลักคิดเฉยๆว่าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ ห้าถึงหกพัน ล้านแล้วนะห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็อาจจะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ล้าน
อืม
ถ้ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นไม่ให้กินเปอร์เซ็นต์เงินภาษีอย่างเดียวไปกินเปอร์เซ็นต์
ชาวบ้านเลยตังชาวบ้านเลย
ของชาวนาด้วยนะเท่ากับว่ารัฐบาลก็ต้องให้บริษัทปุ๋ยมาประมูลเกิดการผูกขาด
อืม
รัฐบาลเป็นคนค้าปุ๋ยเองแล้ว
อืมอืม
มันมันจะต่อไปเรื่อยๆจิ๊กซอว์มันจะต่อไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วผมเชื่อนะถ้าโครงการนี้ยังเดินต่อไป
อืม
เราจะได้จับการทุจริตอีกหลายขั้นตอนเช่นการสวมสิทธิ์ชาวนาเกิดขึ้นแน่ๆหรือง่ายๆหัวบริษัทปุ๋ย
อืม อืมอืม อ่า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 
อ่า ถูกไหมอาจารย์ผมจะห้าถึงหกหมื่นล้านบาทเนี่ยบริษัทไหนที่ได้ก็ผูกขาดไปเลย
อ่า อืม
หัวบริษัทปุ๋ย
อืม
ทุจริตคอร์รัปชันกินสินบนเกิดขึ้นแล้วอาจารย์เรานึกภาพต่อนะ
มีหลายเจ้าภาพเลยแบบนี้
เราไม่แน่ใจว่าคุณภาพปุ๋ยจะเป็นอย่างไร
อ่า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 
อ่าปุ๋ยที่ส่งให้เกษตรกรจะเป็นอย่างไรปุ๋ยที่ส่งให้ชาวนาจะเป็นอย่างไร
อ่า
อ่านี่นี่คือปัญหาต่างๆที่ต้องตามอีกเยอะมากถ้าเขาจะเดินหน้าต่อร้องเรียนเข้ามาใน
อืม อ่า
inbox ผมเยอะมาก
อ่าอ่า
ที่ชาวนาที่เขาพอเข้าใจนะ
อ่าอ่า
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืมอืม
แม้แต่วงเงินประมาณห้าถึงหกหมื่นล้านบาทก็เยอะนะอาจารย์
ครับครับครับตอนนี้เยอะนะกำลังกำลังจะอดกันทั้งแผ่นดินแล้วเนี่ยเออ
อืม เออ ใช่แล้วก็รัฐบาลมาผูกขาดการค้าผมผมว่ามันคือการสอบเป็นทางทุจริต
อืมอืม
เราไม่ยังไม่ได้กล่าวหานะเพียงแต่พูดในเชิงหลักการ
อืมอืม มันมีช่อง
มันมีช่องใช่
มันมีช่องมันมีข้อที่แบบว่าเอ๊ะควรระวังเอาไว้นะเรื่องพวกนี้
ครับ เรื่องนี้อาจารย์ถ้าโยงถึงฝ่ายค้านที่เขาเอาจริงเอาจังเอาใจใส่เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ผมยังไม่ได้ยินฝ่ายค้านพูดยังไม่ได้ยิน
เออ ซึ่งจริงๆเขาแปลกเพราะปกติสัญญาณพวกนี้เขาจะแบบเขาจะไวนะกับเรื่องเลยแบบว่า
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ อืม เรื่องนี้เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เขาจะเออนะ
อืมคือแค่อ่านอ่านโครงการปั้งปุ๊บรู้แล้วเฮ้ยไม่มันไม่ปกติ
สิบสี่หรือสิบหกสิบหกล้านคนถูกไหม
อาชาวนามาสิบหกล้านคน
เออสิบหกล้านคนได้รับผลกระทบเนี่ย
ถ้าครัวเรือนก็จำตัวเลขกับสี่หกแปด
เออ
สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น
ครัวเรือน
อันนี้เป็นตัวเลขของมติที่เขาออกมานะ
อ่าอ่าโอ้โห
อืม งั้นงั้นถามอาจารย์ถามผมเนี้ยเวลาเราอ่านอะไรขึ้นมาปั้งปุ๊บมันก็จะคิดวิเคราะห์เฮ้ยไม่ไม่ปกติ
โอ้โห